สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมความสวยงามของฟิโลเดนดรอนซานาดูนะคะ ซึ่งจัดเป็นไม้ฟอกอากาศที่มีความสวยงาม ฟิโลเดนดรอนซานาดูต้นนี้นะคะ ปลูกเลี้ยงมาได้สองปีกว่าแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆมี สามสี่ ใบนะคะ จนกระทั่งตอนนี้คือเต็มที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นที่แข็งแรงก้านทรงใบนะคะ ฟอร์มของลำต้นนั้นสวยงามมากแล้วนะคะ ซานาดูนั้นมีถิ่นกำเนิดที่อเมริกาใต้บราซิลนะคะ เปลี่ยนกระถางมาแล้วสองครั้งนะคะ ดินที่ใช้นั้นเป็นดินที่มีความร่วนโปร่งระบายน้ำได้ดี น้ำนั้นก็ไม่ต้องมากจนเกินไปนะคะ ปานกลาง สำคัญคือแดดนะคะ อยู่ในร่มได้ก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าซานาดูนั้นเป็นไม้ฟอกอากาศที่อยู่ในร่ม ลำต้นนั้นแข็งแรงเลยนะคะ เป็นไม้ล้มลุกที่อยู่ในลักษณะอิงอาศัย มีอายุได้หลายปีแล้วก็มีรากที่อิงอาศัยได้ด้วยนะคะ ซานาดูเป็นลักษณะใบเดี่ยว รูปไข่ปลายมนมีติ่ง ขอบเว้าลึกถึงเส้นกลางใบมีทั้งหมดเจ็ดแฉกด้วยกัน โคนเว้า ใบหนาคล้ายกับแผ่นหนังนะคะ แล้วก็ผิวเรียบเกลี้ยง แผ่นใบเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็เห็นเส้นใบนั้นชัดเจนมากนะคะ ที่เป็นสีเขียวอ่อน ก้านใบนั้นจะอวบหนาทรงกระบอก มีดอกด้วยนะคะ จะออกบริเวณซอกใบดอกนั้นจะเป็นสีขาวเป็นลักษณะเป็นช่อแบบช่อเชิงลดมีกาบนะคะ ก็รอดูดอกของเขานะคะ เพราะว่าเขาต้นแข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่แล้ว จัดเป็นไม้ฟอกอากาศไม้กระถางวางประดับอาคาร แล้วก็เป็นไม้ตัดใบได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดตอนกิ่งหรือว่าปักชำยอดก็ได้นะคะ อันนี้ก็รอให้สมบูรณ์เต็มที่ก็จะปักชำยอดเหมือนกันนะคะ เป็นการขยายพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบไม้ฟอกอากาศ ไม้ที่วางประดับในบ้านในตัวอาคารได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นไม้ที่ตัดใบได้ด้วย เอาไปประดับตกแต่งนะคะ จัดเป็นไม้ที่นิยมปลูกเลี้ยงกันมากที่สุดในกลุ่มคนรักต้นไม้ประเภทไม้ฟอกอากาศนะคะ ลำต้นแข็งแรง ดูแลง่าย น้ำปานกลางแดดรำไรนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบไม้ฟอกอากาศฟิโลเดนดรอนซานาดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ